ผ่านหนึ่งด่านแล้ว
ผ่านอีกหนึ่งด่านแล้วอ่ะเดินต่อเดินต่อใกล้จะถึงด่านสุดท้ายแล้วลูกด่านต่อไปที่เราจะไปก็คือเขาเรียกว่าต้นแสมยักษ์ค่ะ
หรอ
ใช่ ต้นไม้ที่ใหญ่มากมากอ่ะเขาจะเรียกว่าต้นไม้ยักษ์ อืมขวัญจะได้เห็นต้นไม้ยักษ์
ว้าวต้องผ่านด่านยากๆก่อนเยอะๆเลย
ใช่ แต่ยากนิดนึงสำหรับเด็กใช่ไหมคะ เด็กกี่
เด็ กที่3 ขวบจะคิดว่า มันยากนิดนึง
แล้วเด็กที่4 ขวบล่ะคะ
เด็กที่4 ขวบจะบอกว่ายาก ยาก ยากนิดเดียวในโลก
เออยากนิดเดียวในโลก ยากไม่เท่าไหร่ยากไม่มากเท่าไหร่ แต่เด็กเด็ก3 ขวบกับเด็ก4 ขวบก็จะรู้สึกไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเด็ก3 ขวบก็จะรู้สึกยากมาก เด็ก4 ขวบก็ยากมากนิดนึง
แม่เด็ก 3 ขวบเขาอาจจะยากนิดนึงอ่ะจะยากมาก
คะ เออ เออ
ขวัญคิดว่ายากนิดเดียวเพราะว่า4 ขวบแล้ว
โอเคค่ะ